จะร้องเพลงคู่แล้วก็อยู่เพลินเพลินละอายดูแล้วเกินกันละเนาะวันนี้สมมติว่าฉันนะนั่งนอนแล้วก็อายุสิบห้าเดือนก็ลดลงมา กันตั้งสิบสี่บอกว่าจะเหมือนดังอำพัดนะชราภาบอกว่าผิดแล้วนะไม่ใช่กันดอกนี่ว่าไปไหนมาไหนใครใครก็ว่าฉันเด็กนี่ไม่รู้จักแพนเค้ก อย่าทำอย่างนี้ลูกอย่าทำนี้เดี๋ยวแม่บาป อย่างน้อยก็เป็นลูกผู้ชายนะผู้ชายยังไงแล้วก็ยังยกย่องคนไทยยังไงผู้ชายจะเด็กจะผู้ใหญ่ยังยกย่องอยู่นะแต่ก็ชื่นใจเขานะเพราะว่าแอบรักดูเขาก็บางทีกดรีโมทเอาถ้าเจอสักคนเขาได้ฟังเขาหน่อย ไอ้เรื่องที่ประชาธิปไตยอะไรนั่นแหละแม่ฟังแล้วเด็กคนนี้หัวรุนแรงเพราะเราครั้งหนึ่งเราก็เคยเนาะเนี่ยดินแดนถิ่นนี้ไม่อยากพูดถึง นะเมื่อขึ้นคำว่าตุลาแล้วก็เคยก็ย่ำกันมาแล้วก็นึกถึงว่าเออลูกๆนี่เขาก็มีอารมณ์นั้นเออมันก็เนาะแต่เด็กตอนน้องขวัญจีบ ถ้าหากว่าเปลี่ยนแปลงแล้วต้องต้องต้องชักนิ้วกันเลยไหมเนี่ยสาบานนะต้องเรียกน้องตลอดนะ